กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ FC ทุกท่านพี่น้อง คลิปนี้จะมาว่าด้วยเรื่องพี่น้อง คำท้าเดือดพี่น้อง เกิดอะไรขึ้นอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากที่ทางชาวเน็ตได้ท้าสิ่งนี้พี่น้อง ท้าหยังเนาะบาดนี้พี่น้อง เดี๋ยวเจ๊ดวงสิเว้าสู่ฟังเนาะพี่น้องเนาะ ในส่วนของที่ทาง FC ชาวเน็ตหลายคนหลายท่านเนาะพี่น้องเนาะ ถึงขนาดท้าให้กับทางพระเอกซันซื้อที่ดินจากบอสบิ๊กคืนแพรวพราวนั่นเองพี่น้อง อันนี้ก็เป็นในส่วนของที่ทางชาวเน็ตถึงขนาดท้าเลยทีเดียวพี่น้อง บอกว่าเอาติบัดทีนี้ลิเกสามารถซื้อที่ดินมาคืนเมียได้บ่ล่ะเนาะบาดนี้ว่าซั่นว่าพี่น้อง บอกว่าในส่วนของที่บอสบิ๊กได้ประกาศขายที่ดิน แล้วก็ประกาศพูดเรื่องที่ดินนั้นๆเนาะพี่น้องเนาะ ก็เกิดเป็นประเด็นดราม่า เกิดเป็นกระแสฮือฮาในโลกโซเชียลเนาะพี่น้องเนาะ หลายคนหลายคอมเมนต์ถึงขนาดบอกว่าในส่วนของทางพระเอกซันให้ไปซื้อที่คืนแพรวพราวด่วนว่าซั่นว่า บางท่านก็ถึงขนาดว่ามีปัญญาบ่น้อ แต่ขนาดส่ำงานลิเกก็บ่มีปัญญารับงาน มีแต่เขามาในวงหมอลำเพื่อที่จะกอบโกยว่าซั่นว่าพี่น้อง มีในส่วนของทางคอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะ บอกว่าลิเกกะซอยบ่ได้เด้อว่าซั่นว่า มีคนจะขายที่ดิน ลิเกมีแต่จุดจุดจุดต้นเงินบ่มีว่าซั่นว่าพี่น้อง แล้วก็บางคอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะ บางท่านก็บอกว่า ไหนๆก็จะขายแล้วก็บอกป่าปี๊ซื้อไว้ให้ลูกสิจ๊ะ มรดกเมียน่ะ ว่าซั่นว่าพี่น้อง บางคอมเมนต์ก็ถึงขนาดว่า จริงๆ ป่าปี๊จะปกป้องจะอยู่เคียงข้างไม่ใช่หรอ ไหนบอกว่าจะปกป้องจะอยู่เคียงข้าง ก็มาซื้อให้เขาสิ ว่าซั่นว่าพี่น้อง บางท่านถึงขนาดบอกว่าไหวบ่น้อ รถก็ยังผ่อนอยู่เลย ว่าซั่นว่าพี่น้อง ถึงขนาดท้าทางพระเอกซันด้วยว่าให้ซื้อที่ดินคืนทางแพรวพราวเนาะพี่น้องเนาะ บางคอมเมนต์ก็ถึงขนาดบอกว่าลิเกยอมทนให้คนเขาด่า ทนเลี้ยงลูกให้เขา ก็เพื่ออะไรล่ะ เพื่อกอบโกยตักตวงนั่นเอง ว่าซั่นว่าพี่น้อง ทางด้าน FC ของทางคู่จิ้นก็ไม่ทนพี่น้อง ฟาดเดือดกลับเนาะพี่น้องเนาะ บอกว่าทางบ้านพระเอกเขาก็รวยจ้า ทำไมเขาจะไม่มีปัญญา ว่าซั่นว่าพี่น้อง บางคอมเมนต์ก็บอกว่า ขายก็ขายโลด แพรวพราวบ่สะออนดอก ที่ดินแพรวพราวเยอะแยะ ว่าซั่นว่าพี่น้อง บางคอมเมนต์ก็บอกว่า สมบัติแม่ก็ยังรักษาไว้ไม่ได้ ป้าข้างบ้านกล่าว ว่าซั่นว่าพี่น้อง สมบัติแม่เจ้าของรักษาไว้บ่ได้ ก็ให้ลิเกนั่นละมาซื้อให้ คืนให้ว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้องก็เลยเป็นประเด็นในส่วนของที่ทางชาวเน็ตเนาะพี่น้องเนาะได้ท้าให้ทางพระเอกซันซื้อที่ดินจากทางบอสบิ๊กคืนทางคุณแพรวพราวนั่นเองพี่น้องแล้วพี่น้องและพี่น้องคิดเห็นกันจังใดเนาะพี่น้องเนาะในเรื่องนี้ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจดวงได้เด้อเดี๋ยวถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่เดี๋ยวเจดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้าคลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเจดวงไว้ในเด้อสวัสดีจ้า